สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชม กับทางร้านวิเชียรของเรานะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำรถบัสที่หลุดมัดจำนะคะคันนี้ พอดีลูกค้าหลุดเงินมัดจำนะคะ ก็เลยมาแนะนำ ให้ใหม่นะคะ นี่ ลูกค้า ตังไม่พอเลยยังไงไม่ทราบนะคะ พอดี ติดมัดจำไม่ได้ ตัวนี้ก็หลุดมัดจำก็เลยจะมารีวิวให้ลูกค้าดูใหม่นะคะ นี่นะคะ เป็นทรงตัวนี้นะคะ2 ขีดนะคะ ตัวนี้รถบัสสวยๆงามๆนะคะ ตัวนี้ทำสีมาใหม่เลยนะคะ สีไม่มีรอยแตกรอยอะไรนะคะ สีตัวนี้สีทางลูกค้าคนเก่าเขาทำสีใหม่นะคะ นี่ค่ะเพ้นสีใหม่อย่างสวยเลย เนี่ยคนน่ะ ระบบแอร์ระบบอะไรดังดีเลยนะคะ แต่2ระบบนะคะ ตัวนี้เป็นป้าย30นะคะ ตัวนี้ ยี่ห้อNISSANนะคะ นี่นะคะ รถบัสยี่ห้อNISSANนะคะ ตัวนี้เป็นลงเป็นเครื่องNISSAN PE ท่อข้ามนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหน้ากัน ไฟด้านหน้าสวยเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูทางหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะคะ ปิด เปิดประตูระบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ประตูปิดเปิดอัตโนมัติเลยนะคะ เครื่องนิ่มดีเลยนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ สีสันสดใสสวยงามเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูคานหน้านะคะ คานหน้าลงเป็นคานหน้า ตัวนี้ลงเป็นคานหน้าNISSANนะคะ นี่นะคะ ยางเส้นหน้าสวยเลยนะคะ นี่นะคะ คัสซีก็สวยนะคะ ประตูที่เก็บของก็เปิดได้ทุกบานนะคะ ประตู นี่นะ เดี๋ยวมาดูเสื้อเพลานะคะ ตัวนี้ลงเป็นเสื้อเพลาของอีซูนะคะ เสื้อเพลาหลัง นี่นะคะ ยางสภาพยาง สองเส้นหลังนี้ก็สวยเลยนะคะ สวย สวยหมดทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ คัสซีด้านหลัง เดี๋ยวเปิดประตูที่เก็บของดูนะคะ นี่นะคะ ที่เก็บของด้านในนะคะ นี่นะคะ ประตู จะเปิดเป็น ด้าน ที่เก็บของด้านในนะคะ ตัวนี้เปิดให้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่มีรอยตำหนิสวยงามเลยนะคะ พื้นด้านบน ก็จะมีผุตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็ตรงนี้อีกตรงนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ปิดไปเลย
บนหลังง่ายแล้วครับ
ฮะ
บนหลัง
เดี๋ยวมาขึ้นข้างบนกันนะคะ ขึ้นมาข้างบน นี่ก็จะเป็นช่วงคนขับนะคะ นี่นะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ ตรงเบาะนั่งคนขับ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นะคะขึ้นข้างบนอีกนะคะ นี่ค่ะด้านบน ขึ้นมา นี่นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะ2-3นะคะ2-3ที่ นี่ค่ะ ดูช้าๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้า นี่นะคะ ที่ชั้นวางของก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนเงินเนี่ยบักห้านี่นะ
เปิดพัดลมมาเรื่อยนะ
พระองค์นี้ยังอยู่คือเก่าอยู่
พาครูรถ ให้เพิ่นไปน้ำรถหลวงปู่เพิ่นนะ
โอ้ไฮเทค
ทีวี นี่ก็ทีวีจอแบนนะคะตัวนี้
เอา
พื้นไม้นะคะปูพื้นไม้นะคะตัวนี้เป็นพื้นเรียบ ไม่มีร่องนะคะไม่มีร่องกลางนะคะ พอมาถึงด้านหลังก็จะเป็น รูปอย่างนี้เลยนะคะเบาะด้านหลัง นี่นะคะ นี่นะคะทรงเบาะด้านหลังนะคะ บันไดด้านหลังลงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ทรงประตูหลังลงแบบนี้เลยนะคะ กระจกด้านข้างไม่มีรอยแตกเลยนะคะ นี่นะ ถือว่าภายในก็สภาพ 80% ได้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ลงเป็นเบรกน้ำนะคะ ตัวนี้ เครื่องก็เป็นเครื่องNISSAN PE ท่อข้าม คานหน้านิสันนะคะ เสื้อเพลาก็อีซูนะคะ เบรกน้ำนะคะ ตัวนี้ทะเบียนขาด1 ปีนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวบอกลูกค้าไว้ก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีทีวีอีกตัวนะคะ นี่นะคะ ไฟก็ติดนี่นะคะ ที่เห็นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะคะ ฟังเสียงเครื่องตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ นี่ พาชมข้างในแล้วนะคะ ขึ้นข้างบนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมภายในหมดแล้วนะคะ
ลองเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน ก็เลยเห็นได้
นี่ ตัวนี้เดี๋ยวมาชมด้านหลังนะคะ ชมด้านหลัง สีสันสวยเลยนะคะ นี่นะคะ ข้างหลัง นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟท้ายด้านหลังไม่แตกนะคะ ตัวนี้ สวยทุกดวงเลยนะคะ นี่นะคะ สีสันถ้าลูกค้าคนไหนซื้อไปจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ตัวนี้สีสันสดใสไม่แตกไม่อะไรเลยนะคะ กระจกไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ ถือว่าคันนี้ก็ 80% ก็ว่าได้นะคะ ถ้าจะให้สวยเลยก็ต้องรถห้างออกจากห้างใหม่ๆเลยนะคะ แต่ถ้าตัวนี้ก็คือ การันตีได้ว่าสวยเลยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยนะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นรอยเปื้อนดินเปื้อนอะไรนะคะไม่ได้ล้างนะคะตัวนี้ นี่นะคะ เปื้อนโคลนเปื้อนดินโคลนเฉยๆนะคะไม่ได้ล้าง นี่นะคะ ยางนี่สวยทั้ง6เส้นเลยนะคะ ยางสวยทั้ง6เส้นเลยนะคะ ประตูด้านข้างก็จะเป็นการเปิดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เปิดได้ป่ะล่ะนี่ โอ้มันล็อกบ่ มันล็อกบ่ อ๋อ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวปิดล็อกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องนะคะ
หมอหน้าแม่ไม่เห็นดอก มันสิยกเดียวมันฮ้อน
น้ำ
นอกนั่นไง
เครื่องไม่มีอายเลยนะคะเครื่องดีมากเลยนะคะตัวนี้ ใช้ได้อีกนานหลายปีเลยนะคะ ปิด
ก็กล้าเปิดครับ ก็กล้าเปิดเครื่องเสีย ผมได้เครื่องคนเปิดมาหน้าไว้เหลือ
รับประกันเครื่องดีเลยนะคะตัวนี้ นี่นะคะ
เรื่องดีน้ำว่า
ถอยหน้าถอยหลังให้ยายเบิ้งแม่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าระบบเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ลองระบบเดินหน้าถอยหลังก็คือรับประกันรถใช้งานได้ดีนะคะตัวนี้ เครื่องดีป้าย30นะคะ เกียร์ไม่หลุดนะคะเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์เลยนะคะตัวนี้ นี่นะคะระบบเบรก นี่เลย นี่เลยนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้า ก็ดูเป็นที่พอใจแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองมาโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ติดขัดตรงไหนอยากดูละเอียดตรงไหนนะคะ รายละเอียดตรงไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ราคาตัวนี้ก็ไม่แพงนะคะ กับทางร้านของเรา ตัวนี้ลูกค้าซื้อไปไม่ผิดหวังเลยนะคะ รถบัสคันนี้ นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้อ ฝากแน่เด้อ ช่องวิเชียรเสียงกง ลูกค้าท่านใด อยากได้อะไรรถยนต์
เรียบร้อยแล้ว ปิดเลย
แวะเข้ามาดูชม
ปิดประตูเขาเลย
เรายินดีต้อนรับ
แล้วแล้ว
เรายินดีต้อนรับ